โอเค
วิธีการตรวจสอบแบตเตอรี่เคลมนะครับ เราจะเริ่มจากการดูสภาพภายนอกของแบตเตอรี่ก่อน นะว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าไม่มีความผิดปกติไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้น เราจะทำเราจะให้ดูที่ตาแมวเป็นอันดับที่สอง นะฮะ หากตาแมวมีลักษณะเป็นสีดำให้สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟรั่ว แต่หากตาแมวเป็นสีเขียว โดยปกติแล้วแบตเตอรี่จะไม่มีปัญหา นะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่มีตาแมวเป็นสีดำ นะฮะ นั่นหมายความว่ามันเกิดจากไฟรั่ว ซึ่งถ้าเกิดจากไฟรั่วนั้นเราสามารถตรวจสอบได้โดยการใช้ แอมมิเตอร์ นะฮะ ซึ่งแอมมิเตอร์จะมีประโยชน์มากในการตรวจสอบไฟรั่ว ปัญหาไฟรั่วภายในรถยนต์ ซึ่ง แอมมิเตอร์ตัวนี้เราจะก่อนทำการทดสอบเราจะตั้งค่าไปที่ สี่สิบ แอมป์ นะครับ ซึ่งเมื่อหมุนค่าแล้วมันจะมีการ แสดงค่า ซึ่งก่อนทำการทดสอบต้องทำการรีเซ็ตค่าให้เป็นศูนย์ เมื่อกดปุ่มรีเซ็ตค่าแล้วให้ทำการคล้องที่บริเวณสายขั้วลบ นะครับ ตามรูป นะฮะ หากค่าที่แสดงขึ้นมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม แสดงว่าไม่มีการรั่วของไฟ แต่หากมีค่าระหว่าง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า แสดงว่ามีการรั่วเล็กน้อย ซึ่งไม่มีความเป็นอันตรายต่อแบตเตอรี่ แต่หากมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า ขึ้นไป แสดงว่ามีการรั่ว พอประมาณ และถ้ามีค่ามากกว่า หนึ่ง แอมป์ แสดงว่ามีการรั่วค่อนข้างมาก ซึ่งจะ หากค่ามากกว่า หนึ่ง แอมป์ ถือว่าเป็นอันตรายต่อแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ อย่างรถคันนี้มีการรั่วของไฟเพียง ศูนย์จุดสาม แอมป์ ซึ่งถือว่าไม่เป็นอันตรายต่อรถยนต์
โอเค
หลังจากทำการตรวจระบบไฟรั่วแล้ว หากไม่มีระบบไฟรั่วภายในรถยนต์ ให้ทำการตรวจเช็คขั้นตอนต่อไปคือตรวจเช็คแบตเตอรี่และระบบ โวลต์ของไดชาร์จ วิธีการโดยการอาศัย MIDTRONIC Tester นะครับ จะทำการต่อ เชื่อม และ นะฮะ แบตเตอรี่รุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่ในหน่วยของรถญี่ปุ่น ฉะนั้นเราจะทำการตั้ง ซี ซี เอ ค่าไว้ที่ ซี ซี เอ และกด Enter จะให้เราเซตค่า ซี ซี เอ ที่จะทำการตรวจสอบ ซึ่งแบตเตอรี่รุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่น เอ็น เจ็ดสิบ แซด นะครับ เอ็น เจ็ดสิบ แซด คือรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด ดี สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราจะทำการตั้งค่า ซี ซี เอ ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แอมป์ ซึ่งเรา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แอมป์ เราเลยตั้งค่าที่ในการตรวจสอบที่ สี่ร้อยหกสิบ แอมป์ ก็ได้ หรือ สี่ร้อยสี่สิบ แอมป์ ก็ได้ แต่ในการทดสอบนี้เราจะตั้งค่าที่ สี่ร้อยหกสิบ แอมป์ หลังจากนั้นให้กด Enter แบตเตอรี่ลูกนี้มีค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ แอมป์ ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่ยังอยู่ในสภาพปกติ ดังนั้นจะมีไฟแสดงสถานะที่เครื่องเขียวที่โอเค แสดงว่าแบตเตอรี่อยู่ในสถานะปกติ หลังจากนั้นเราจะทำการตรวจสอบ อัลเทอร์เนเตอร์ของรถยนต์ว่าผิดปกติหรือไม่ ให้ทำการกดปุ่มโวลต์หนึ่งครั้ง แล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย หลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้ว เครื่องจะทำการวัดค่าโวลต์ของอัลเทอร์เนเตอร์ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้โดยดังนี้ คือหนึ่ง คือให้ถอดขั้วบวกออกก่อนหนึ่งครั้ง สอง ให้เสียบขั้วบวกกลับไปอีกหนึ่งครั้ง สาม ให้กดปุ่มโวลต์หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นให้ทำการเร่งเครื่อง สองพัน รอบเป็นเวลา สิบห้า วินาทีเมื่อทำการเร่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม เอ แอล ที บนเครื่อง MIDTRONIC Tester หนึ่งครั้ง เครื่องจะโชว์โวลต์ที่เกิดขึ้นของ Alternator พร้อมแสดงสัญญาณไฟของ Alternator ว่าผิดปกติหรือไม่ หากเกิดสัญญาณไฟแดงเกิดขึ้นที่ด้านล่าง แสดงว่า Alternator ผิดปกติ อย่างในกรณีนี้ถือว่าแบตเตอรี่ลูกนี้และระบบ Alternator ทำงานเป็นปกติ